มาค่ะ ซั่วขนมจีนกินกับตีนไก่กับจุ๋มศรีเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ซั่วขนมจีนจ้า กินกับตีนไก่ทอดจ้า แซ่บ สวัสดีค่ะ พบกับจุ๋มศรีพาแซ่บเช่นเดิมนะคะ วันนี้อะไรเอ่ย แซ่บๆ ค่ะ ตำซั่วขนมจีนค่ะ กินก็กินตีนไก่ทอดเด้อค่ะเด้อ เสร็จใหม่ๆ แล้วนะคะ มาค่ะ สระระ โอ้ เตรียมมานี่ก็จานใส่กระดูกกระเดี่ยวค่ะ มา มา พ่อแม่พี่น้องคุณนะ ซ่าขนมจีน มะเขือเทศ ตีนไก่ค่ะ บ่มีผักอีกแล้วจ้ะ เอากระดูกไว้ข้างบน เดี๋ยวมันไม่สุภาพค่ะ โอ้ย เผ็ด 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 เห็นจุ๋มศรีใส่เสื้อแขนสั้นนี่บ่แม่นบ่หนาวเด้อค่ะเด้อ เปิดฮีตเตอร์ซะละล่ะ หนาวโพดค่ะ ถ้าเปิดฮีต มันฮ้อน มันฮ้อนแล้วก็เลยใส่เสื้อแขนสั้นได้จ้ะ บ่แม่นหน้าซัมเมอร์เด้อค่ะเด้อ หน้าหนาวอยู่อังกฤษจ้า แซ่บตีนไก่ ซ่าขนมจีน โอ้ยแซ่บ ตีนไก่นุ่มดีดี กรอบนอกนุ่มในค่ะ มามา ดูกระเดี่ยว โอ๊ย เซ็ตดุลายลิปสติกออกหมดแล้วจ้ะ แป้งทอดกรอบ ปรุงรสแล้วแซ่บๆไหมคะกินกับแป้งก็จะกินได้เนี่ย เผ็ด แซ่บแซ่บแซ่บ พอสำเร็จได้ค่ะ